สวัสดีผมแปมจากเพจหยอยไปไหน ทุกคนครับ ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้มีโอกาสทดลองใช้งานเจ้า Suunto Ocean เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานจริงในโหมดดำน้ำให้ทุกคนฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยครับ มาดูสเปคของเจ้าตัวนี้กัน Suunto Ocean มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีก็คือ All Black Steel Black และ Sand หน้าจอทัชสกรีนขนาด สี่สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตร กรอบเป็นสแตนเลส กระจกเป็นคริสตัล sapphire ทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ จากประสบการณ์การใช้งานของผม ผมก็ใช้งานแบบสมบุกสมบันนะ มีขูดแท้งบ้าง มีกระแทกบันไดเรือบ้าง ซึ่งนี่คือสภาพหลังจากการใช้งานครบหนึ่งเดือน อีกอย่างที่ชอบของสายนาฬิกา คือมีตัวเลือกสำหรับคนที่แพ้ยางด้วย ซึ่งสายตัวนี้เนี่ยเป็นซิลิโคนที่ป้องกันอาการแพ้ สามารถเลือกซื้อเพิ่มเติมได้ สายชาร์จเป็น ยู เอส บี วางชาร์จได้เลย แบตจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆ โหมดดำน้ำจะมีอยู่ด้วยกัน สาม โหมดหลักๆ คือ Single Gas Multi Gas และ Free Dive ซึ่งในที่นี้ผมจะขอพูดแต่ในโหมด Scuba โดย Suunto Ocean จะใช้อัลกอริทึมของ Berman สิบหก จี เอฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในอัลกอริทึมที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลก Single Gas เมื่อเราเข้ามาในฟังก์ชัน Single Gas จะมีเครื่องหมายลูกศร จี พี เอส อยู่ทางด้านซ้ายมือ ทุกครั้งที่เราจะลงดำน้ำและต้องการ Mark จี พี เอส ในการขึ้นลง เราต้องรอให้เครื่องหมายนี้กลายเป็นสีเขียวซะก่อน การปรับค่าในตอกให้มาที่ Gas แล้วกดเลือก New Gas Tank Pod สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง ห้า แทงด้วยกัน ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้ก็เลยขออนุญาตข้ามการรีวิวตรงนี้ไป Dive Setting จะเป็นการเปิดฟังก์ชันต่างๆในโหมดดำน้ำ อันแรกคือ Heart Rate หรือการวัดการเต้นของหัวใจ ในที่นี้ถ้าเราใส่เวทสูทที่หนาเกินไปก็จะไม่สามารถวัดการเต้นได้ ต่อมาคือ จี พี เอส จี พี เอส จะเป็นการเปิดไว้สำหรับวัดจุดขึ้นลง สาม Dive Route จะเป็นการบันทึกเส้นทางการดำน้ำแบบ สาม มิติ เมื่อเราดำน้ำจบ Suunto Ocean จะถามว่าเรารู้สึกยังไงกับ Dive นี้ คำตอบของเราจะถูกเซฟลง Logbook ที่ขึ้นไปอยู่บนแอปพลิเคชัน Multi Gas Multi Gas เองก็ไม่ได้ต่างจากโหมด Single Gas มากนัก แต่จุดที่แตกต่างคือ Multi Gas สามารถเลือกแก๊สที่จะลงไปดำน้ำได้สูงสุดถึง ห้า แก๊สด้วยกัน ข้อระวังในการใช้โหมด Multi Gas คือทุกครั้งที่เราจะใช้งานให้เราเปิดฟังก์ชัน Multi Gas เอาไว้ก่อน ถ้าเราไม่ได้เปิดฟังก์ชันเอาไว้แล้วเรากระโดดลงน้ำไป มันจะกลายเป็นฟังก์ชัน Single Gas สิ่งที่ผมชอบมากๆในโหมดดำน้ำก็คือการ mark จุดขึ้นลงโดยใช้ จี พี เอส ที่สามารถดาวน์โหลดแผนที่ออฟไลน์ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั่วโลกโดยผ่านแอป Suunto Dive Route การบันทึกเส้นทางการดำน้ำแบบ สาม ดี มันเจ๋งมาก คือมันใช้หลายๆฟังก์ชันในตัวเครื่องเพื่อสร้างเส้นทางการดำน้ำแบบ สาม ดี ขึ้นมา ในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่ ทาง SuuntoOcean เนี่ยบอกว่าสามารถใช้ในโหมด Smart Watch ได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบหก วัน ในโหมด Standby สามารถใช้ยาวนานได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก วัน หลังจากที่ผมทดลองใช้งานมาเนี่ย ในโหมดที่ผมไปดำน้ำ Liveaboard สาม วันติด ดำไป แปด dive ชาร์จแบตไปเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกวันหนึ่งผมก็ไปดำน้ำต่อ แบตเตอรี่ก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆแล้วเฉลี่ยต่อ dive ถ้าไม่เปิดโหมด จี พี เอส จะอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเปิด จี พี เอส จะกินแบตอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะ ในตัวของมันเนี่ยมีโหมดออกกำลังกายมากถึง เก้าสิบห้า โหมด และสามารถโหลดเพิ่มเติมได้ใน Suunto App Store อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจคือโหมด เอช อาร์ วี มันคือโหมดที่วัดค่าความเปลี่ยนแปลงของอัตราการเต้นของหัวใจ คือมันไม่ได้วัดแค่ว่ามันเต้นเท่าไหร่เฉยๆ แต่มันวัดแบบละเอียดมากๆ ทำให้เรารู้ว่าเรานอนไม่พอหรือเปล่า เจ็บป่วยหรือเปล่า เครียดหรือเปล่า หรือว่าล้าหรือเปล่า ในแอป Suunto เนี่ยจะมีค่าสถิติของประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย การ Recovery การฟื้นฟู ติดตามการนอนหลับ มันจะจับช่วงเวลาในการนอนหลับของแต่ละช่วงว่าหลับลึกหลับตื้นขนาดไหน คุณภาพการนอนดีหรือเปล่า วัดค่า เอช พี โอ ทู ในเลือด นอกจากนี้ยังมีกราฟที่บอกถึงพลังงานในแต่ละวันว่าวันนี้เราเดินไปเท่าไหร่แล้ว หัวใจเราเต้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง แคลอรี่ที่ใช้ใช้ไปเท่าไหร่ ซึ่งในแอปเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากๆเลย สรุปข้อดีที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับ Dive Com ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง แบตเตอรี่อึดมาก ผมเชื่อว่าการไป Liveaboard หนึ่งทริปสามารถใช้แบตตัวนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องชาร์จเลย สอง ผมชอบ จี พี เอส ในการ mark จุดขึ้นลงของเจ้า Dive Com ตัวนี้ การ mark จุดขึ้นลงเนี่ยมันมีข้อดีคือสมมุติเราไปในแผนเราไปในจุดดำน้ำที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ แล้วเราใช้ Dive Com ตัวนี้ mark ขึ้นลงครั้งหน้าเราก็สามารถกลับไปได้โดยใช้ จี พี เอส จาก Dive Com ตัวนี้ ข้อ สาม Dive Route การบันทึกการเดินทางดำน้ำแบบ สาม ดี เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ เชื่อว่าในอนาคต Suunto จะพัฒนาฟังก์ชันนี้ให้ได้ไปไกลมากกว่านี้ สุดท้ายคำถามคือ dive com ตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับผมแล้วเนี่ย dive com ตัวนี้เหมาะสำหรับนักดำน้ำมือใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงนักดำน้ำระดับเทคนิคซึ่งฟีเจอร์มันเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนได้ไปลองกัน สุดท้ายแล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปทดลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ภูเก็ต Dive Supply หรือ Suunto Thailand สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ